โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ทุกท่านอยู่ในรายการ Joy Gamer TV กับผมโฟกอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมาอยู่ในเกม Terraria นะครับก็เป็น Terraria ในคอมนั่นเองนะจ๊ะก็ไม่ใช่ Terraria ในมือถือนะ แยกแยะกันด้วยนะครับ ดูง่ายๆเลย โอเคเอา เฮ้ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อโอเคกด E นะครับ ตอนนี้ผมมี hook แล้ว อยู่ไหนวะ hook Hook มันอยู่ไหนวะ เอ้ยนี่มัน camera mode กดผิด นี่ไง อันนี้มันดีกว่า นี่มี hook เย่โอเคเพิ่งได้มา นี่เป็นเหยื่อตกปลานะครับ ซึ่งผมมีภารกิจก็คืออยากไปตกปลาอีกแล้ว นะครับ จะได้ไป <coughs> หากล่องมานั่นเอง แต่ตอนนี้ ขอใส่ ทิ้งไปก่อน ใส่เป็นอันไหนดี อันนี้อ่ะ โอเค ช่างมันแล้วกัน นึกก่อนจะทำอะไร ลืม คลิปนี้เราจะมา หาเล่นๆนะครับ น่าจะตกปลาเล่นกัน ซึ่งวันนี้ขอดู quest หน่อยครับลุง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ฟิตโอตันเหรอ ตกได้ที่ไหนอะ Cave in Cavern What ปลาหาอะไรวะเนี่ย ตอนนี้นะครับก็ ไม่ได้เล่นมาพักหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมเจอ บอสสลามไปนะครับ ก็ได้หัวมันมานะครับ เวลาเดินมันน่ารักดีนะ ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กเห็นไหม โอเค ภารกิจวันนี้นะครับ เราก็น่าจะไปป่า jungle กันดีกว่า เพราะว่า ผมจะไปตามหานะครับกอบลินนะครับ หรือ NPC กอบลินนั่นเอง โอ้ยกระตุกนิดนึงนะครับ ขออภัยแอบ โอ้ย แสบคอหลังจาก เล่น paladins มานะ อย่างเชียร์มวยเฮ้อชึบโอเค เฮ้ยอย่านะ กูมีปืนนะ นี่เห็นไหมกูมีปืน ให้เกียรติกูมากกูมีปืนนะเฮ้ย ฟักทองมันเยอะจริงๆเลยขนกลับบ้านกันแล้ว จับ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  ได้ไปละ เอาไปต้มฟักทองแกงบวชนะ เดี๋ยว เกมนี้มีด้วยเหรอมีแต่พายฟักทอง เล็งชั่ว ชั่ว ชั่วเรียบร้อยตายนะ เฮ้ยดึง ตอนนี้อยากได้อยากเอ้ยเราตกปลาที่นี่ดีไหมลงไปเลยยอดปิช ลงไปอีกนิดหนึ่ง ตรงนี้แล้วกัน นี่ไงเจอแล้วที่ตกปลาเรา ผมเคยสร้างไอ้นั่นไว้ <laughs> ที่เอาไว้ตกปลานะครับเพราะไอ้พวกนี้มันชอบก่อกวน <coughs> ไม่ได้เล่นนานลืมเลยว่ามันเล่นไง โอเคเรียบร้อย เรามาตกปลากันดีกว่าเอ้ย สลามฝนสลามเฮ้ย เดี๋ยวเราขอตกปลานิดนึงนะขอได้กล่องนะเดี๋ยวเราดู ขอได้กล่องนะโอ้ยฝนสลามมาแล้วอะ ปาร์ตี้มันคืออีเวนต์นะครับ ชอบมากเลยได้ตังค์เยอะแถมได้สลามสีชมพูด้วย 3 2 1เอ้ยมาครับเอ้ยอะไรอ่ะอ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ ช่วยด้วยเอือเอือ ช่วยด้วยเอือ ช่วยด้วย ปลาธรรมดานี่หว่าตกต่อครับ เฮ้ย ชัดเลยตินแคนมึงมาทำไมเนี่ยกระป๋อง เดี๋ยวเราจะวาร์ปกลับบ้านนะ เอ้ย มาอีกแล้ว มาขอหน่อยขอกล้องหน่อยเอื้อ เบ็ดหลุด ขอกล้องอัญเชิญกล้อง 3เฮ้ย ชัดเลยกระป๋อง 30 35 15 20 15เอานี้มาดีกว่าอันนี้มาใกล้ๆครับมันเผื่อมันจะได้ใช้ เอ้ย เบสนะครับปลากะโหลกะลา 1 2เอ้ย หลุดเลย มา ไอ้หนอนนี่ว่าเฮ้ยจึ๊บ เอ้ย ให้กูตกปลาก่อน เอ้ย มึงอีกแล้วไอ้ตัวสวยนี่ไงเอาไปตายไปตายไปซะตายไปซะ มันใช่เวลาไหม เมื่อกี้เกิดปาร์ตี้ฝนเอ้ยไม่เมื่อกี้เกิดอีเวนต์ฝนสลามใช่ไหม อ๋อหลุดอีกอ่ะ เซ็งเลยเซ็งจุงเอ้ย ติดแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องสังเกตด้วย ถ้ามันติดตะขอมันจะมีอะไร ติดติดลูกติดติด ติดเธอเอ้ยมาครับ <coughs> เริ่มมาแล้วเริ่มมา เฮ้ย ได้กล่อง Wooden Chest เปิดเลย เอิ่ม ซึนามิ คืออะไรอ่ะ ขอใส่ไว้ก่อนแล้วกัน เอิ่ม ทำอะไรได้วะ อ๋อ เฮ้ย ดีกว่านี้อีก ดีกว่า นั้นเอา เออ เดี๋ยวลองดูก่อน เฮ้ย เออ ไกลกว่าครับ ไกลกว่า สึนามิ in bottom คือกูมีสึนามิในขวดเหรอ ตั้งชื่อ กรุณาตั้งชื่อให้มันดีกว่านี้ได้ไหม คือตอนนี้อยากได้เป็น NPC NPC Goblin มากกว่าครับ เพราะว่า NPC Goblin นะครับ สามารถทำโต๊ะคราฟ ทำเป็นโต๊ะคราฟไอ้นี่ได้ โต๊ะคราฟaccessory ได้นะครับ นี่ไง ปาร์ตี้ฝนสลามที่ผมเคยเจอนะครับ เดี๋ยวเราตีสลามไปเรื่อยๆ มันจะ กองแกงอ่ะ ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกันนะ <coughs> โอ้ย ไอคอกแขกคอกแขกเลย เห็นไหมมาแล้วหนึ่งตัว ตอนนี้ขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับ มีของอะไรเก็บไหม อันนั้น ตู้ปลา ตู้ปลาใส่ไว้ เอ้ย กระป๋องนี่ไม่น่าใช้นะ อันไหนไว้ทำยาว อันไหนวะ อันนี้ใช่ไหม เก็บฟักทองอยู่ ยังไงต่อดี อันนู้น อันนี้ เก็บไว้ เอาละ มา มา ปาร์ตี้ฝนสลาม สลามเรนนิ่ง โอ้โห มา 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 สีชมพูไม่มาเลยอะ สลาม น่ารักนะครับ อีเวนต์นี้ผมว่า ค่อนข้างที่จะดูดีเลยทีเดียว เรา ทุบ sunflower ทิ้งไปดีกว่า เพราะว่ามัน เอ้ย ได้ของด้วย ทุบไปครับ ทุบไปก่อน <coughs> โอ้ย สเลด สเลดเป็ดเลยทีเดียว <coughs> เปิดประตูต้อนรับมาเลยครับ ผมทำโต๊ะคราฟยาถูกปะวะ ขออนุญาตดู มันใช่ไหมเนี่ย ผีเสื้อ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน กดผิดนะครับ เอ้ย โอเค สู้เขา NPC ที่ยิงธนูไม่เก่งเลย เรา อันนี้ อีเวนต์นี้ผมว่าดีนะ ช่วงแรก เพราะว่ามันจะช่วยเราฟาร์มตังค์นะครับ แต่ว่าเราควรจะมี ดาบดีๆไว้สักอันหนึ่ง เฮ้ย ได้ golden bag ด้วยอ่ะ goldie bag เอ้ย goldie อะไรสักอย่างนะครับ เอ้ย ใช่ครับสำหรับตอนนี้มันเป็นอีเวนต์ moon นะครับ เพราะว่ามัน อยู่ในช่วงฮาโลวีนอยู่นะครับ ถึงพฤศจิกายนวันไหนไม่รู้นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยสำหรับคนเล่นใหม่นะครับ เพิ่งหัดเล่นเนี่ยแนะนำเลยว่าต้องสร้างต้องไปดูคลิปหนึ่งนะครับ เอาชีวิตรอดไงในวันเดียว <laughs> ซึ่งมันโหดมากนะครับ เป็นอะไรที่โหดมากสำหรับเกมนี้ ขออนุญาตทิ้งขยะไว้ก่อน โอ้ย อย่าพึ่งดิ โอ้ย อย่าทับกู โอ้ย ยิงแม่มยิง โอ้ย จูอะ <coughs> เฮ้ย แบ็คฮุกนะครับ นั้นเราต้องฟาร์มจนกว่าเราจะได้ ไอ้นี่เยอะๆ ถุง ฟาร์ม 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 โอม จง drop บอสลามจง drop ลงมา เพราะว่า ต้องหยอดกระปุกก่อน หยอดกระปุก ตังอยู่ไหนวะ ตังอยู่ไหนอะ ฮัลโหล อ๋อ ตังอยู่นี่ เฮ้ย ไม่เอา โอ้ชิบหายแล้ว กดผิดนะครับ ตังกูหมดเลยงานนี้ อ้าว กูขุดบ้าน ขุดเบิ้ลหมดแล้ว เอ้ย คิงสลามมาแล้ว อยู่ไหนวะ เดี๋ยวมันจะเกิดมาครับ เดี๋ยว ให้กูเตรียมตัวก่อน เฮ้ย ปล่อยกู ปล่อยกู โอ้ย ไปแล้ว วิ่ง วิ่ง ออกให้ไกลบ้านที่สุด นี่ มันจะหด แล้วมันก็ เอ้ยเดีย มันกระโดดทับผม เอื้อ ปล่อย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวตาย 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 ตายแล้ว ตาย ตาย เดี๋ยว เฮ้ย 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 ระยะไกล ระยะไกล <coughs> เอ้ย โอ้ย บอสลาม อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไป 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 เกิด เกิดดิ เฮ้ย เกิด เกิด อย่าพึ่งไป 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 3 2 1 มา อ้าว เนี่ย โอ้ย บอสลาม บอสลาม กู กูยิ่งไม่มีของอยู่ด้วย แม่งเอ้ย ตาย ตาย ตายให้หมด ของยิ่งหายากอยู่ ไอ้ห่าเอ้ย ไป ตาย ให้กูเตรียมตัวมั่งทีหลังอ่ะ ตาย ตายไปซะ ตาย จะว่าไปสลามสีชมพูยังไม่มาเลยนะ เราก็สู้มันไปก่อนนะ ไม่เป็นไรหรอก เสียดายนะครับ จังหวะเมื่อกี้ ไม่เป็นไร อีเวนต์ยังเหลืออยู่เยอะเลย โอเค ฮิวหน่อยนะ ขอบคุณครับ โอเค บอสสลามจะได้มา ไม่เป็นไร บอสสลามจะได้มา มาหน่อยนะ มา บอสสลาม เรารอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่คนใด เธอจะมา เธอจะมาเมื่อไร Iron Skin อ๋อ ได้กินสลามมา โถนึกว่าของแร่ ไม่ อ้าว กดผิดเหรอ โอ้ย เมื่อไหร่จะมี เอ้ย ทำไมกูกากขนาดนี้ สำเนียกในความกากของตัวเอง ฆ่ากูเถอะ ทำขนาดนี้ก็ฆ่ากูเลย เราไม่มีรูบี้นะ ถ้าเรามีรูบี้สักอันหนึ่ง อันสองอันเนี่ย แจ่มเลยนะครับ ปึ๊บ อ๋อครับ มา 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 โอเค แท็บแล้ว <coughs> โอเค โอ้ย เอ้ย เสียดายชิบหายเลย เสียดายของอ่ะ โอ้ อุตส่าห์จะได้แล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวอาจจะเรียกได้อีกรอบนึง เราต้องสู้ กึบ <coughs> เก็บของก่อนเก็บของ ของหมดยังวะ เฮ้ยกดตรงไหนวะ ไม่ได้เล่นนาน สลามจิ๋วโอ้โหถึกว่ะ สลามจิ๋วมันถึกอะโอ้โหโคตรถึกเลยอ๋อนี่มันพิงสลามนี่หว่าว่าอยู่ทำไมมันถึก เมื่อกี้เราได้อันนี้มาเอ้ยกรอบรูป เข้ามาเข้ามา โอ้ เพิ่มมา100แล้ว อ๋อคือบ้านเรามันกว้างไม่พอใช่ไหมเอ๊ะได้แล้วสวยงาม ได้มา1โกนะครับตรงนี้ เอานี้ทิ้งแล้วกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันคงจะไกลกว่าเดิม โอ้ไกลจริงๆว่ะ โอ้โหโคตรไกลเลย จะได้เอาไว้ช่วยตัวเอง เอ้ยมาแล้วคิงสลาบเย่มาครับขอแก้ตัวหน่อยครับจังหวะนี้ต้องเป็นสายแรงนะครับ แรงแรงแรงมาแรงมาแรงไปแรงมาจังหวะนี้เลือดเหลือ1,600แล้วนะครับโอ้โห มากับลูกกระจอกเต็มไปหมดเลยมึงบ้าหรือเปล่ามึงจะทำกูจะทำกูยิงยิงกูยิงกูยิง กูยิงกูมีปืนกูโหด อือหืออือหือ อือหนีเร็วหนีหนีโอเคมันจะหลุดเรื่อยๆใช่ไหมเอ้ยไอ้ซอมบี้ เอ้ยอือหือจังหวะนี้หลบทันโอเคอ๋อถ้าเลือดยิ่งลดยิ่งสลามยิ่งเกิดใช่ไหม กูจะจำไว้ เออ หมดแล้วนะครับฝนสลามอีเวนต์ แล้วก็ อึ๊ก ไอ้เตี้ย ยิงมันจังหวะนี้เลือดเหลือ400แล้ว400 400 400เฮ้ย ล็อกหลบทันครับจังหวะนี้ยิงต่อยิงต่อครับ เอ้ยจะตายแล้วอีก2ที่ เรียบร้อยครับสำเร็จ ลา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  ชนะแล้ว โอ้โห เรียบร้อย happy ending นะครับอ๋อได้เป็น ตินออยแล้วก็นินจา เรามีชุดใช่ไหม ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยสิ ไม่มีชุดนี่หว่า สแลมฮุก อันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยว่า โอ้ ได้นี้อีกแล้วเซ็งเลย ไม่เฟี้ยวเลย ปิดประตูก่อน โอเค <coughs> ตอนนี้เราก็ เก็บของกันดีฝ่า เดี๋ยวเรา ตอนนี้ เอ้ย กดผิดอีกอ่ะ อ้าว มีแล้วเหรอ มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ถ้าทำบ้านสลามจะเป็นไงวะ ทำสัก100อัน โอเค เก็บไว้นะ เป็นบล็อก ง้อ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเหลือง เก็บไว้ อันนี้เป็นบล็อก เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ที่ไหนดี เก็บไว้ตรงนี้แล้วกัน ชุดพวกชุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มี เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าฮุกอันไหนจะดีกว่ากัน เราลองดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เอาฮุกแบ็กมา ใส่แทน ตรงนี้นะ โอเค สำหรับครั้งนี้ก็ฮุกแบ็กชนะนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระทึกแล้วกัน <coughs> อยู่ไหนวะ นี่ โอเค โอเค อย่างนี้เหรอ โต๊ะครับ โต๊ะครับยา โอเค เดี๋ยวเราใส่พวกยาหยุกยาไว้ โอเค <coughs> น่าจะใช้แค่นี้ โคตรอยากได้ iron ore เลย โอ้ เซ็งเลย ได้ โอเค ได้ tin มา ทำอะไรได้มั่ง ณ ปัจจุบันยังทำอะไรไม่ได้ ไม่เป็นไร เราเก็บแร่นี้ไว้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องได้ใช้แน่นอน โอ้ gold bar เหรอ มีตั้งเยอะนะ นี่ iron ore อันหนึ่ง iron bar มีแค่อันเดียว ทั้งเนื้อทั้งตัว ใส่แพลตินัมไปด้วย โอเค น่าจะครบแล้ว สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นการตีสลามนะครับ ช่วงแรก ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาหาเล่นกันเฉยๆนะครับ เพราะว่าคิดถึงนะ ไม่ได้ทำอะไรเลย คลิปนี้ โอเค เอาปักตรงนี้แล้วกันกับ ตรงนี้ monster จะได้ไม่ค่อยเกิดบ้านเรา เราจะได้อยู่อย่างมีความสุขกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับ โอเค บ๊ายบาย